ตรุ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 คุณกำลังพบปัญหาเรื่องสื่อการสอนซ้ำๆเดิมๆใช่หรือไม่ และนักเรียนของคุณกำลังพบปัญหาไม่ตั้งใจเรียนอยู่ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ CapCut CapCut เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สร้างเนื้อหาบนแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น TikTok หรือ YouTube จุดเด่นของ CapCut คือความง่ายในการใช้งานที่ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานในการตัดต่อมาก่อน นอกจากนี้โปรแกรมยังมีเครื่องมืออีกที่หลากหลาย เช่น การเพิ่มฟิลเตอร์ การใส่เอฟเฟกต์ การตัดต่อเสียง รวมถึงการใส่ข้อความและสติกเกอร์ ทำให้สามารถสร้างสรรค์วิดีโอได้อย่างมืออาชีพในระยะเวลาอันสั้น และสิ่งที่เราจะนำมาสร้างสรรค์ในโปรแกรม CapCut นั่นก็คือ การทำแอนิเมชันเล่าเรื่อง การทำแอนิเมชันเล่าเรื่องก็คือการนำเรื่องราวต่างๆ หรือเนื้อหาข้อความต่างๆ มาเล่าพร้อมประกอบด้วยภาพแอนิเมชันและใส่ความตลกขบขันเพื่อไม่ให้น่าเบื่อ และสามารถนำการทำแอนิเมชันเล่าเรื่องนี้มาปรับใช้ให้เป็นสื่อการสอนได้ตามความต้องการของท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่น การสอนเรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยของมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเป็นต้น เอาล่ะ เมื่อทุกคนเข้าใจตรงกันแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลย โดยอย่างแรกให้เตรียมเนื้อหาที่จะพูด ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเรื่องราวต่างๆ หรือเนื้อหาของบทเรียนเพื่อนำมาใช้ จากนั้นให้เริ่มเปิดโปรแกรมและเริ่มการอัดเสียงได้เลย เมื่อเราเข้ามาที่โปรแกรมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เราเริ่มกดที่ Create Project นะครับ เมื่อเรากด Create Project เข้ามาแล้วก็จะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับ จากนั้นเลือกที่แถบเมนูที่อ่านว่า Stock นะครับ จากนั้นเลือกนำ Background มาหนึ่งอันนะครับ เพื่อเป็น Background พื้นหลังไว้ก่อน แล้วจากนั้นก็กดที่ปุ่มอัดเสียงได้เลยครับ โดยคลิกที่ปุ่มสีแดงหรือจะกด Space Bar ก็ได้นะครับ เมื่อเราอัดเสียงตัวเองเสร็จแล้ว เราก็กด Space Bar อีกรอบ หรือว่าจะคลิกปุ่มสีแดงซ้ำอีกรอบก็ได้ครับ เพื่อที่จะบันทึกเสียงนะครับผมเมื่ออัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏแท็บของเสียงลงมาด้านล่างของ background นะครับ เมื่อเราอัดเสียงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือการวาดรูปนะครับ โดยให้เราเลือกโปรแกรมที่เราถนัดมาหนึ่งโปรแกรมนะครับ ของผมจะถนัดในการใช้ Krita นะครับ เป็นโปรแกรมวาดรูปที่ฟรีนะฮะ และไม่เสียตังค์ จากนั้นก็เริ่มวาดรูปได้เลยนะครับ โดยเราต้องวาดมาสคอตขึ้นมาและกำหนดท่าทางของมันเพื่อประกอบการเล่าเรื่อง และจะสามารถวาดรูปต่างๆ เพื่อให้เข้ากับการบรรยายของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปสิงสาราสัตว์ เพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่เราต้องการจะสื่อนะครับ เมื่อเราวาดรูปตามที่เราต้องการแล้วนะครับ จากนั้นก็เริ่มนำรูปเหล่านั้นมาใช้ในการตัดต่อเข้าไปในโปรแกรม CapCut กันเลยนะครับ Let's go
โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาในยังโปรแกรม CapCut นะครับ หลังจากที่เราวาดรูปเสร็จแล้ว เราก็ Import เข้ามาเลยนะครับ โดยการกดที่ปุ่ม Import นะครับ จากนั้นฮะเลือกหารูปที่เราวาดเสร็จแล้วนะครับ ลงมาเลย กด Open เนี่ยฮะอ่ะเมื่อเราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มการตัดต่อเลยนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่เรา Import รูปภาพเข้ามาแล้วนะฮะ เราก็เริ่มการตัดต่อกันเลยฮะ โดยเราต้องดูเสียงนะครับว่าเสียงเรานะพูดเป็นยังไงอะไรยังไง
โอเคสวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงเพื่อนำไปใช้ใส่ภาพการทำแอนิเมชันเล่าเรื่องนะครับ เพื่อให้เกิดชิ้นงานสื่อนวัตกรรมนะครับ เพื่อใช้ในรายวิชานี้นะครับ
โอเค เมื่อเรารู้ว่าเสียงของเราเป็นยังไงแล้วเราก็เริ่มเลยครับ
โอเค
โดยการนำ back เอา background นะครับ ใส่เข้ามาก่อนแล้วก็ใส่ให้ยาวถึงนี่เลยครับ
โอเคสวัส
จากนั้นนะครับเราก็เริ่มนำมาสคอตของเรานะครับเข้ามาให้ตรงกับเสียงนะครับ แบบนี้
โอเค สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงเพื่อนำไปใช้
แบบนี้
ใช้ใส่ภาพการทำแอนิเมชันเล่าเรื่องนะครับ เพื่อ
แล้วก็แบบนี้ เมื่อเราใส่ภาพให้ตรงตามนี้แล้วนะครับ เราก็เริ่มมาใส่เอฟเฟกต์แอนิเมชันของตัวรูปภาพกันเลยนะครับ โดยการกดที่ตัวรูปภาพหนึ่งทีฮะ เลือกที่คำว่าแอนิเมชันแล้วก็ใช้ตัว Slide Up นะครับ
โอเค สวัสดี
นะครับ
โอเค สวัสดีครับ นี่คือ โอเค สวัสดีครับ นี่
ตามนี้นะฮะ จากนั้นเราก็ทำให้ความเร็วนะครับ เหลือศูนย์จุดหนึ่ง
โอเค
วินะครับ
โอเค สวัสดีครับ
โอเค แล้วเราก็
โอเค สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงเพื่อนำไปใช้
แล้วก็ทำแอนิเมชันแบบนี้จนครบทั้งสามรูปเลยนะครับอ่าฮะ
โอเค สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงเพื่อนำไปใช้ใส่ภาพการทำแอนิเมชันเล่าเรื่องนะครับ เพื่อให้เกิดชิ้นงานสื่อนวัตกรรมนะครับ เพื่อใช้ในรายวิชานี้นะ
แบบนี้จะดูโล่งเกินไปนะครับ เราก็ใส่ปากนะฮะ โดยการนำเอารูปปากมานะครับ พอเอารูปมาแล้วปากจะยังไม่ตรงนะฮะ รูปที่เราต้องการที่เราจะวาดมาอ่ะผมก็ตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ ขยับได้นะครับ layer ตามที่ต้องการ โอเค ตามนี้ทำไปจนครบทุกอันเลยนะฮะเราจะทำให้มันสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อให้เกิดความ smooth ในการพูดนะฮะ เป็นวิต่อภาพ
โอเค สวัสดีครับ
โอเค นั้นผมขอตัวใส่ปากสักครู่นะครับ
โอเค สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ
โอเค นี่จะเร็วเกินไป เราก็ต้องใช้ อันนี้
โอเค สวัสดีครับ
จากนั้นนะครับก็ Ctrl C ฮะ แล้วก็ Ctrl V ต่อกันไปเลย แล้วเรามาดูกัน
โอเค สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบ
โอเค นะครับ แล้วก็ทำให้จนครบของภาพนี้นะฮะ อ่าฮะ อย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ให้ครบทุกอันเลยนะครับ
โอเค สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ
อือฮึ ปึ๊บ อืม โอ้ อุ้ย แป๊บนึงนะ ลืม จะออกมาตามนี้นะครับ โอเค เราลองมารันดูเลยนะฮะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง
โอเค สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงเพื่อนำไปใช้ใส่ภาพการทำแอนิเมชันเล่าเรื่องนะครับ เพื่อให้เกิดชิ้นงานสื่อนวัตกรรมนะครับ เพื่อใช้ในรายวิชานี้นะครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราอ่ะฮะ ประกอบภาพกับเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด export เลย อันนี้ก็ตั้งชื่อไปนะครับว่า อะไรก็ได้นะครับ อือฮึ แล้วก็เลือกแฟ้มด้วย ตรงนี้แหละ เดี๋ยว แล้วความชัดนะครับ bitrate ที่สูง เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส โอเค แล้วก็ Export เลยครับ ก็รอนะฮะ โอเคครับมาเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็กด cancel ได้เลยครับ นี่ก็จะเป็น นะฮะทั้งหมดในการ ทำแอนิเมชันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างที่ทำเสร็จไว้แล้วนะฮะให้ดูนะครับ โอเค let's go นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมทำไว้แล้วนะฮะก็จะมี ทั้งภาพประกอบมีทั้งเสียง นะ แล้วก็มี background ของเสียงเพลงด้วยนะครับ ใส่ F ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ นานานะฮะ ดังคลิปที่ผมกำลังสอนทุกท่านอยู่นะครับ
โอเคครับ ก็ตามนี้นะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นพื้นฐานของการทำแอนิเมชันเล่าเรื่องในโปรแกรม CapCut นะครับ ทุกท่านสามารถนำไปต่อยอดในการนำไปใช้เป็นสื่อการสอน หรือว่าจะสามารถนำไปต่อยอดอาชีพของทุกท่านได้เลยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ